เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติ ให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์
ชีวิตของผมคือทุกวันนี้ผมจะเฝ้าเดี่ยว ส่วนตัวผมผมจะร้องเพลงนมัสการกับพระเจ้า และก็ผมจะมาเขียนพระคัมภีร์ทุกวัน ทำไมผมต้องเขียนพระคัมภีร์ผมต้องเอาพระคัมภีร์เหล่านี้อยู่ไว้ที่นี่ เพราะว่าเมื่อผมมีปัญหาปุ๊บ ผมจะได้จำได้ นะครับผมก็เลยอยากจะใช้ ที่ประจำวันชีวิตของผมยังไงนะครับเวลานี้ผมอยากจะร้องเพลง นะครับอยากจะร้องเพลงให้ดูว่าประจำวันชีวิตผมทำยังไง ในการรับใช้นะครับ
人生啊人生，虚空的人生，人生啊人生，不风的人生，如草如如浮云，如流星，如飞鹰，劳苦愁烦，转眼成空。一声叹息，如飞而去。你看那忙碌的人群，南来北往，各奔前程，不也就是一辈子，不也就是一辈子。无论是富贵还是贫穷，人生就像一场梦。啊。
ชีวิตเหมือนแค่ความฝันนะคะชีวิตหนอชีวิตชีวิตที่อนิจจาเหมือนแค่คอยจับสายลมเช่นน้ำค้างตอนเช้าเหมือนเมฆหรือเหมือนดาวตกเหมือนเงาที่ลอยไปลอยมาใต้เมฆแต่ช่วงชีวิตนั้นมีแต่งานและความโศกเศร้าไม่ช้าก็สูญไป เหมือนเสียงถอนหายใจมองเห็นคนทุกที่ทุกทิศทุกทางก็กำลังใช้ชีวิตที่ยุ่งเหยิง ไปวันๆชีวิตก็มีแค่นี้แหละไม่ว่าร่ำรวยหรือยากจนชีวิตก็เหมือนแค่ความฝันพระเยซูคือพระบุตรของพระเจ้าประสูติมาเป็นมนุษย์อยู่ในช่วงเวลาสามสิบสามปี ได้ทำความรอดให้สำเร็จเกิดในรังหญ้าอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ถูกคนกลั่นแกล้ง อยู่บนกางเขนโลหิตหลั่งไหล ช่วยคนบาปให้รอด ถ้าเราจริงใจในความเชื่อแล้ว พระเยซูก็จะอยู่ในใจเรา ให้เราได้พ้นจากความตาย เพื่อเราจะได้ชีวิตนิรันดร์ และให้เราได้ผ่านพ้นจากชีวิตอนิจจัง ไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจน ชีวิตก็เหมือนแค่ความฝัน
神儿子耶稣降世成为人，三十三年间做成救赎苦。竹马草竹旷野被人弃造，血浓流出宝血在十架，拯救普世的罪人。只要你诚心的信靠他，他就会住在你心中，救你出死的永生，救你脱离人生虚空。无论是富贵还是贫穷，都需要这美好福音。啊啊啊啊啊！
ขอบคุณพระเจ้านะครับ อันนี้คือส่วนตัวทุกวันนี้ผมฝึกกับพระเจ้า ผมก็หวังว่าวันหนึ่งผมจะได้ประกาศส่วนตัวกับคนจีนด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็เลยฝึกเพลงนี้ไว้เพื่อที่จะประกาศ ขอบคุณพระเจ้าเจ้าของโรงงานที่เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงนะครับครอบครัวนี้ก็ได้เป็นคริสเตียนเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับหลังจากที่เขาได้เห็นถึงชีวิตครับชีวิตของพระเยซูคริสต์นะครับเหตุฉะนั้นทุกวันนี้นะครับสิ่งที่ผมทำก็คือผมจะให้ลูกน้องทุกคนมีโอกาสเรียนพระคัมภีร์หนึ่งชั่วโมงทุกคนนะครับในขณะเดียวกันปีนี้อธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้บริษัทโซย่าจะมีมิชชันนารีเกิดขึ้น นั่นก็คือเราจะตั้งให้หนึ่งเดือนให้รุ่นน้องหนึ่งคู่ที่จะออกไปเทศนา เพราะว่าเขาทุกวันเขาได้เรียนรู้พระคัมภีร์ชีวิตเขาเติบโตจริงๆครับพี่น้องนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะให้พี่น้องทุกคนได้เห็นภาพนะครับนี่คือหนึ่งชั่วโมงทุกวันนะครับนี่คืออยู่ในสวนนะครับเราทุกวันนะครับมีทั้งอาจารย์โจมีทั้งอาจารย์หลายคนนะครับมาสอนทุกวันทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนอกจากวันอาทิตย์วันเดียวนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้ทำอยู่ทุกวันนะครับนะครับเดี๋ยวนี้รุ่นรุ่นน้องนะครับทีมงานที่โบสถ์รับใช้ทุกคนนะครับตีกลองนำเพลงแบ่งปันนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็คืองานประกาศนะครับเพราะว่างานประกาศพี่น้องนะครับชีวิตของเราหนึ่งคนเวลามีแค่ยี่สิบชั่วโมงจะทำยังไงให้ยี่สิบชั่วโมงนั้นให้เป็นขึ้นหลายพันชั่วโมงนี่คือสิ่งที่ผมอธิษฐานกับพระเจ้าเหตุฉะนั้นผมขอบคุณพระเจ้าผมประกาศภายในหนึ่งปีนะครับนี่คือหนึ่งที่นะครับปีที่ผ่านมาเฉพาะมาลงลงชื่อ หนึ่งพันห้าร้อย คนและยังไม่รวมอีกหลายร้อยคนเรามาหารดูพี่น้องยี่สิบชั่วโมงนะครับหารเป็น หนึ่งพันห้าร้อย คนกี่ชั่วโมงถ้าผมทำผมต้องใช้หลายสิบปีจึงสามารถประกาศได้ หนึ่งพันห้าร้อย คนแต่ผมขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้สติปัญญาในหนึ่งชั่วโมงสามารถได้ยินเรื่องราวของพระเจ้า สองพัน กว่าคนนี่แค่เฉพาะที่เดียวเรายังมีอีกหลายที่นะครับนี่คือปีที่ผ่านมานะครับที่ข้าหลวงโรงงานนะครับนี่คือเราได้มีโอกาสไปนอกสถานที่ก็คือภาคเหนือนะครับเรามีเปิดคริสตจักรเอาไว้นะครับบริษัทเราตั้งเป้าที่จะเปิดคริสตจักรอยู่แล้วนะครับธุรกิจของเราจริงๆธุรกิจแค่เป็นเครื่องมือจริงๆนะครับจริงๆเรื่องที่สำคัญที่สุดเนื้อหาก็คือประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเหตุฉะนั้นเราทุกด้านที่เรามีโอกาสทำเราทำหมดนะครับไม่ว่าการนมัสการการนำเพลงหรือการเปิดโบสถ์หรือการจัดงานประกาศเราเอาหมดนะครับขอให้เป็นงานของพระเจ้านะครับนี่คือสิ่งที่ผมพาทีมงานไปภาคเหนือนะครับไปทุกหมู่บ้านนะครับไปเยี่ยมนะครับยังไม่เป็นคริสเตียนนะครับไปเยี่ยมไปประกาศนะครับเดินนะครับเดินหลายกิโลนะครับเดินอย่างนี้นะครับนะครับพานะครับทีมงานก็คือรุ่นน้องส่วนมากคือรุ่นน้องกันนะครับนะครับนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราไปทุกทุกที่นะครับเราก็ประกาศนะครับแล้วก็อธิษฐานนะครับอันนี้คือสถานที่ใหม่ที่เราตั้งเป้าไว้ว่าจะได้เปิดคริสตจักรที่นี่อีกที่หนึ่งปัจจุบันเราเปิดไปสามที่แล้วนะครับนี่คือสิ่งที่เราเรียงเรียงไว้อยู่นะครับนี่คืออีกที่หนึ่งนะครับ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ทีมงานนะครับที่เราไปนี่คือปัจจุบันที่เราเปิดไว้อยู่ในปังค่านะครับเด็กก็คือมีอยู่สองร้อยหกคนนะครับนะครับไม่รวมผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวนี้เราได้สร้างคริสตจักรเรียบร้อยแล้วและก็มีผู้รับใช้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทุกปีที่เราขึ้นไปเพื่อจะให้กำลังใจเขาและในขณะเดียวกันยังมีหลายหลายสิบหมู่บ้านยังไม่เป็นไม่มีคริสตจักรและยังไม่รู้จักพระเจ้านะครับเราเชิญเขามาเพื่อเราจะจัดงานประกาศนี่คือคือดีปังค่านะครับ นี่ทุกวันนี้นะครับคริสเด็กๆพวกนี้ได้รู้ได้รู้เรื่องเรื่องราวของพระเจ้าหมดนะครับ นะครับนี่นะครับ นะครับนี่นะครับ ครับ นี่นะครับกลางคืนเราก็จัดงานประกาศนะครับกลางคืนก็จะมีแม้แต่หมอผีนะครับและก็หลายหลายหมู่บ้านนะครับไม่เป็นคริสเตียนนะครับมาร่วมงานประกาศนี่คือที่เราได้จัดมานะครับแต่ละปี นะครับ นี่คือมงกับยาวนะครับ ครับ โอเคนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับสิ่งที่ผมเรียนรู้ก็คืออะไรครับหนึ่งเขาบอกว่าบวชคือเด็กๆชอบเอ้ยปีนี้อายุเท่าไหร่สิบห้าแล้วใช่ไหมครับจริงๆผู้ใหญ่ไม่ค่อยชอบบวชครับเพราะอะไรอายุ ใช่ไหมครับอายุมากขึ้นผู้ใหญ่จะชอบข้อนี้นะครับแต่ว่าพระคัมภีร์สอนผมว่าสองข้อนี้ไม่พอพระเยซูสอนผมว่าต้องรู้ข้อนี้ นี่คือสิ่งที่ผมทำทุกวันนี้คืออะไรครับอบรมให้แก่รุ่นน้องให้ทุกคนให้เป็นผู้รับใช้หมด นะครับคนหนึ่งคนจะทำยังไงให้ออกมาสองคนสามคนสี่คน คนหนึ่งคนประกาศในหนึ่งคนผมจะทำยังไงประกาศทีเดียวเป็นพันคนสองพันคน นี่คือสิ่งที่ผมเรียนรู้นะครับสุดท้ายพระเยซูสอนว่าอันนี้ต้องเป็นด้วย อย่าเอาความรู้เก็บไว้ตัวเอง จงยอมแบ่งความรู้ให้แก่ผู้อื่นเหตุฉะนั้นวันนี้ผมดีใจนะครับที่พี่น้องทุกท่านที่มาเยี่ยมผมนะครับมีโอกาสผมที่ผมได้พูดถึงเรื่องราวของพระเจ้านะครับเหตุฉะนั้นขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
พระเจ้าจะนำพาเรานะครับแล้วผมเชื่อว่าเมื่อกี้เราได้ฟังอุปสรรคหลายๆอย่างดาวิดได้บอกถึงเคล็ดลับไปหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเรื่องการอธิษฐานเพราะการอธิษฐานในทุกๆเช้ามันบ่งบอกว่าเราให้พระเจ้าทรงนำในการตัดสินใจของเราในการเลือกสิ่งต่างๆในวันนั้น
เมื่ออยู่กลางทะเลที่น่ากลัว คลื่นลมก็มากมาย ไม่เห็นอะไร หากพระองค์ชวนเราให้ก้าวไป ก้าวพ้นจากเรือนี้ เราจะเดินไปบนคลื่นและลม ด้วยความเชื่อที่มี ไปหาพระองค์ ไม่ต้องกลัวเมื่อใจเชื่อมั่นคง พระองค์เปิดหนทางไป จะไว้ทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ทรงเพิ่มให้เกิดผลอย่างมากมาย ป่าร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จะร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง
จงวางใจในพระเจ้าด้วยใจเจ้า และอย่าพึ่งพาความรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น อย่าคิดว่าตนฉลาด จงยำเกรงพระเจ้า และหันจากความชั่วร้าย
ไม่เคยมีอะไรที่ยากเกิน พระองค์จะเปิดทาง แค่ไว้วางใจ ให้ชีวิตเป็นพรหลั่งไหลไป ให้คนสรรเสริญพระนาม โอ้ จะไว้ทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ทรงเพิ่มให้เกิดผลอย่างมากมายป่าร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จะร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง
ขอพระองค์ทรงสอนให้นามของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีจิตใจที่มีปัญญา เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติ ให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
ป่าร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จะร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง
Smart ไหมครับ อ่านี่ smart มากเพราะพระเจ้าเป็นบ่อเกิดของปัญญา และความยำเกรงพระเจ้าเมื่อกี้ดาวิดบอกความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดของปัญญานะครับ แล้วเขาได้เห็นเราได้เห็นถึงความ smart แล้วนะครับ ว่าลูกของพระเจ้านี่ smart แน่นอนนะครับ ว่าพระเจ้าทรงนำพานะครับ